โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวีดงสวีดัตอาจจะแหลกนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมอัดคลิปนะครับ อัดคลิปแล้วมันจะกินสเปคนิดนึงนะครับ สภาพคอมก็กากนะครับ ผมเคยทำคลิปหลายคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าลงแล้วมันลงไม่ได้นะครับ ลง แล้วมันติดพวกลิขสิทธิ์อะไรไม่รู้นะครับ ผมก็บางทีผมก็ไม่ได้ใส่เพลงนะครับ แต่มันติดลิขสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะครับ อยู่ดีก็ติดลิขสิทธิ์เฉยนะครับ แต่บางคลิปก็ใส่เพลงไง แต่ว่ามันเป็นเพลงแบบว่าไม่ติดลิขสิทธิ์อะแต่มันก็ดันติดอะ อาจจะพูดคำหยาบหรืออะไรไม่น่าหยาบนะ ผมก็ ไม่รู้นะครับ แต่เวลาอัดคลิปลงมือถือนี่ ลงมือถือแล้วก็เอาไปลงใน YouTube อะมันได้นะ แต่ว่าพอในคอมเนี่ย พอผมอัดอย่างเงี้ยนะแล้วเอาไปลงอะมันแทบไม่ได้อะโอเค ช่างมันนะครับ ก็เลยแบบว่าอัดหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่ามันลงไม่ได้ไง ก็เลย ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ มาวันนี้ก็ลงแล้วนะครับผม ออนคลิปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น mod ภาพนะครับ แบบ ภาพสวยครับแบบรถอะไรต่างๆนะครับ ก็รถยังไม่ลงเยอะนะครับ มีแค่3คันเองนะครับ มี PCX PCX ก็ไม่ได้ลงท่าขับนะครับ PCX เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะ PCX ก็ไม่ได้ลงท่าขับ นี่นะครับ มันจะเอาจักระแลถูแฮนด์นะครับ นี่นะครับ ยกๆเลยนะครับ มันเงาแบบโคตรเงานะครับ เงาตาแตกเลยนะ ENB เนี่ย ใครอยากได้ก็ เม้นมานะครับผม ขอประมาณ5ไลค์ไปนะครับ คลิปนี้ เหมือนไม่ค่อยคนดูเริ่มหายนะ ไปครับ เดี๋ยวเอาอะไรนะอินฟนัทแล้วกดเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้โหกดผิดกดผิด ขอไปทุกคน เดี๋ยวผมไปไหนเดี๋ยววะ ลาดพร้าวเหรอ เพชรเกษมเหรอ เพชรเกษมดีกว่าครับ ลูกเล่นมันเยอะอาจจะแสบตาหน่อยนะครับคลิปนี้เพราะว่า ท้องฟ้าผมลงแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ แต่ผมดูแล้วมันก็สวยอยู่นะ สวยไปอีกแบบอยู่นะครับ ก็แบบเป็นแสงแบบสวรรค์ <laughs> นะครับมันแหลกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปิด ENB ให้ดูนะครับ ว่ามันจะ ทำงานยังไงนะครับ นี่ มันก็ลื่นอยู่นะครับ ก็ลื่นอยู่นะ เอา ENB F ชิปแล้วก็บวก12นะครับ เอ้ยไม่ใช่ชิปแล้วก็บวก F12 เนี่ยเปิดแล้ว ดีนะผมไปตั้งค่าแบบว่ากด F11 อัดวิดีโออะไรเงี้ย ถ้าผมไม่ตั้งค่านะ <laughs> บอกเลยว่ายังหลุดนะครับ ไปกดปิดคลิปเฉยเลยนะครับ ผมก็น่าจะพูดตรงคลิปอะพูดคุยกับตัวเองอะไรเงี้ย อ่ะแล้วก็คันนี้ครับมันมี3คันแค่นี้แหละนะครับลงไม่เยอะคันนี้ก็ไม่เงานะครับเอ้ยมันก็เงาอยู่เลยเห็นไหมด้านบนนะ แต่มันเงาไม่เยอะครับคันนี้ผมว่าจะเปลี่ยนทันอยู่ครับ แต่ถ้าใครเห็นแล้วมันสวยนะครับอย่างเงี้ย มันก็จะโหลดนะครับ เห็นไหม ทรงมันก็สวยแหละผมก็ชอบแหละตอนแรกอะแต่หลังๆมานี่ ผมลงมอดภาพมันไม่ค่อยเงานะครับคันนี้ไม่รู้เป็นไรนะ สีน่าจะด้านนะครับเขาน่าจะออกแบบมาสีด้าน สีด้านนะไม่ใช่สีด้าน อุ้ยมองแวะปั๊มที่ไหนอ่ะผมว่าจะเปลี่ยนไปโอ้ขอโทษครับ ผมว่าจะเปลี่ยนไปโหลดเป็นแบบว่า ปั๊มนะครับของว่า ไอรอนแมนนะครับของเขาอ่ะ เนี่ยนะมันก็สวยอยู่เลยนะครับยังไม่โหลดแต่ว่ามันดูคลาสสิกไปว่ะ นะแต่ถ้าโหลดมันจะดูสมัยใหม่จัดอะบอกเลยดูป้ายมันอันนี้ดิ ผมเห็นเขาแบบอะไรนะรถอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะซูปราซูปรากูจะซูเปอร์ GT ตลอดเลย ซูปรามานะครับ มาใส่แม่งโคตรสวยนะครับ ซูปราเขาโคตรสวยบอกเลย อะไรนี่มันเป็นอะไรหายวะเนี่ย มันอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห แอดมินโคตรอ่อนเลยแอดมิน แอดมินปูนจริงไหมเนี่ยแอดมิน เอ้ยแต่เขาก็ทำมาดีนะครับ เห็นไหมผมไม่เคยเห็นเลยนะรูปทรงแบบเนี้ยรั้วอะไรเงี้ย สามารถชนได้ด้วยนะครับ ทรงก็ไม่ค่อยเอาดีกว่าอันเนี้ยเอาแบบว่า เอาเป็นรถตู้นะครับผมว่ารถตู้กินขาดละเรื่องทรงเรื่องสีโอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้สีมัน ทึบไปว่ะ มันดูไม่จัดจ้านไอตอนแรกอ่ะเอ้ยนี่อันนี้ก็ได้นะครับ เป็นไงครับโคตรสวยนะดู มีการสะท้อนของปั๊มนะครับ เซิร์ฟอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟไอรอนแมนนะครับเข้ามาเล่นเข้ามาจอยกันได้นะครับ IP ก็เขียนง่ายๆครับ GTA พิมพ์เล็กหมดเลยครับ GTA แล้วก็ขีด ขีดมันเป็นไงเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อให้ดูครับ A ขีด IRZ เอ้ยแป๊บนึงเขาขับรถชนท้ายผม เขาขับรถชนท้ายผมนะอุ้ยความเลยขอโทษครับ .com เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวกด enter กดโอเคไปมันก็ จะเป็นแบบว่าพอร์ต777ขึ้นมาให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปใส่พอร์ตด้านหลังนะครับ พอร์ตมันเป็น777 host ก็เป็นที่ผมพิมพ์เลยครับ ขับย้อนศรทำไมเนี่ย เขาน่าจะเป็นคนไทยนะครับแต่ผมเนี่ยอเมริกานะครับ ก็ดูไม่ใช่แฮนด์ดิพวงมาลัยผมมันอยู่ด้านซ้ายอะครับ เลือนไหมเลือนไหมโคตรเลือน ครับ ผมก็ รับแบบว่า ลง mod ถ่ายรูปให้นะครับ mod รถอะไรเงี้ยรีวิวรถ รับนะครับ รับรีวิวรถนะครับ ในมือถือ PC ได้หมดครับเดี๋ยวผมจะเอาของมือถือมาลง PC ให้ดูด้วย อันนี้ก็เป็นมอดรถตู้ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นของใครจำไม่ได้นะครับจำเฟซมันเป็นเฟซนะครับ มันจะเป็นอะไรชอบๆนั่นแหละ เกี่ยวกับแบบว่าซื้อไอรอนแมนนะครับ แล้วว่าไอ้รถกระบะคันแรกอะถ้าใครอยากไปตามก็ตามนะครับ เขามีรถสวยๆเยอะเลยนะครับ ก็ ชื่อช่องว่า อะไรวะ สีม่วงภาษาอังกฤษอะ แล้วก็เขียนสีม่วงภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บ แล้วก็เขียนว่ากาลาด กาลาดก็ G A R A แล้วก็อะไรวะ แล้วก็ G A R A G E หรือเปล่านะครับ จำไม่ได้นะ แต่ก็ โอ้โห ทรงมันสวยจริงๆนะ แต่ผมไปเห็นว่ารีวิวนะครับ ข้างทางมันเป็นนะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ ทุ่งนา เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ ค้างแป๊บนึง อันนี้ใช่ไหมที่เขาขายของอ่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่โหลด เพราะว่า ผม ไม่ได้ใช้ตัวเกมเขาไง ก็ดีครับ ก็ดี เกมก็ธรรมดา แล้วผมว่าอยู่ทำไมเงาผมมันหาย อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า อ็อบเจกต์ที่เขาทำถนนมาเพิ่มมันเลยไม่ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่สมดุลกับแมปดีกว่า ตอนแรกว่าจะพูดภาษาอังกฤษอะ แต่ จำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร สมดุลนะ ความสมดุลกับแมป มันต้องแบบถนนแมปนะ เนี่ยเห็นไหม แบบเนี้ยจะมีเงา แต่มันก็ออกแหลกๆนิดนึงแหละ แต่พอมาเงี้ยไม่มีเงา เงามันหายไปละ เหมือนเงามันอยู่แบบตรงน้ำปะ โอ้โห น้ำโคตรขาวทุกคน นะครับ ไอรอนแมนซึ่งเขาผลิตน้ำนมนะครับ ไม่ใช่นะ ก็พูดไปทั่วเลยนะครับ ผมเห็นว่ามัน เดี๋ยวผมหลบก่อนนะครับ ผมเห็นว่ามัน เปิดท้ายได้นี่ มันเปิดไงวะ กระโปรงหลังนี่ไง เนี่ย อันเนี้ยโคตรสวยนะครับ กระโปรงหน้าเปิดได้ปะ อันนี้อะไร ของเราเอ้ย เอาจัด เอาจัด โคตรเท่ เป็นไง ทรงยังสวยอ่ะ ตรงนี้มันไม่เงา มันเป็นอะไรทุกคน เป็นอะไรวะ โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษ โอ้โห แล้วทำไมจังหวะพอดีเลยวะ เนี่ย ทำไมมันสวยอะไรงี้ นี่ครับ ตรงก็สวย โอ้โห แหลกแป๊บนึง กระโปรงหน้าเปิดได้ปะ ไม่ได้นะ ล็อกประตูคนขับ สัญญาณการขโมย เป็นไงอ่ะ เฮ้ย เท่จัดนะ อันนี้ขึ้นลงประตูก็มันก็บักนิดนึงนะครับ บักตัวสูง ก็ดูเสียงเลย ไฟหน้ารถ มีไฟปะ มันไม่มีไฟข้างเดียว ไฟมันแตกได้ปะเดี๋ยวผมลองแป๊บนึง โอเคไม่ต้องลองละไม่ต้องลองละ ไฟมันแตกแล้วครับขึ้นเมื่อกี้โอเค ซ่อมรถไงวะ นี่ไงไฟของเรา โอ้โหไฟโคตรสวยนะถ้าผม ลงมอดไฟสวยนะครับแล้วก็ตอนมืดนี่ก็น่าจะดีแบบดีจัดเลยอะ ท้องฟ้าแบบออกฟ้านะมันน่าจะแบบเวลาไปใน